เราไปซื้อเครื่องในที่ลวกแล้วมาจากตลาดนะคะทุกคนคือเอาปนๆกันมาทุกๆอย่างเลยนะคะทุกคนแล้วก็เอามาขยำกับแป้งมันนะคะเอามาล้างอีกทีหนึ่งนะขยำแป้งมันแล้วทิ้งไว้แล้วล้างให้ น้ำใสเลยนะคะทุกคน ล้างไส้ล้างข้างในให้น้ำที่เราล้างแป้งมันออกจนใสนะคะทุกคนล้างด้วยแป้งมันแบบนี้รับรองนะคะทุกคนเครื่องในจะไม่มีกลิ่นนะแต่เพราะบางครั้งเครื่องในมันจะมีกลิ่นเยอะนะทุกคนเราล้างทำความสะอาดอีกครั้งแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหั่นชิ้นพอดีพอดีนะคะทุกคน
พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราเอาไปหั่นนะคะทุกคนหั่นชิ้นพอดีพอดีนะคะทุกคนแล้วก็ เอาไปลวกน้ำก่อนต้มจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ต้มยำเราก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะทุกคนแล้วก็ยังมีพริกขั่วอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ลงมือต้มได้เลยค่ะทุกคน เครื่องต้มยำเราอยู่ในหมวดหมู่สมุนไพรจากธรรมชาตินะคะทุกคนสามารถกินได้ทุกอย่างนะคะทุกคน เพื่อความสวยงามของน้ำต้มแซ่บนะคะทุกคน ช้อนฟองทิ้งค่ะทุกคน
ข้างในต้องใช้เวลาเคี่ยวนะทุกคนเคี่ยวไฟอ่อนๆไว้สักระยะนะ
น้ำต้มแซ่บเราจะได้ใสและสวยนะคะทุกคน
ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่พริกขั่วลงไปนะคะทุกคนพริกขี้หนูสวนตำแล้วก็ผักชีฝรั่งปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะทุกคนสูตรนี้พี่ทำขายนะคะทุกคนรับรองอร่อยชัวร์ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมคลิปนะคะ